สวัสดีค่ะ เนื้อหาวันนี้เป็นเรื่องราวความรักของคนระดับปัญญาชนค่ะ ที่พลิกผันให้ฝ่ายชายเสียศูนย์ไปเลยค่ะ เรื่องราวจะเป็นมาเป็นไปอย่างไร ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากท่านผู้ฟังกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยค่ะ ความรักของคนคู่นี้เป็นความรักที่เหมือนตลกร้ายที่เกิดขึ้นจริงนะคะในต่างประเทศค่ะ พี่ได้รับฟังเรื่องนี้จากเพื่อนที่ชื่อจ๊อบค่ะ ที่เป็นนักธุรกิจ จ๊อบมีเพื่อนสนิท ลูกครึ่งที่มีดีกรีเป็นถึงนายแพทย์ค่ะ แถมเป็นนายแพทย์ฝีมือดี จนได้รับโอกาสให้ไปทำงานที่ประเทศอินเดียค่ะ คุณหมอที่เป็นเพื่อนของจ๊อบ เป็นคนเนียบมากค่ะ ชีวิตสมบูรณ์แบบทุกอย่าง และสิ่งที่เขาได้รับต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ เมื่อหลายปีก่อนจ๊อบได้ทราบข่าวดีจากคุณหมอค่ะว่ากำลังจะแต่งงาน จ๊อบติดภารกิจจึงส่งของขวัญไปและคิดไว้ว่าเมื่อเสร็จภารกิจจะเดินทางไปยินดีอีกครั้ง จ๊อบเล่าว่าเคยพบกับเจ้าสาวของเพื่อนคนนี้หลายครั้งค่ะ เธอมีดีกรีเป็นดีไซเนอร์ เจ้าของธุรกิจเสื้อผ้าร้านดังที่นั่นค่ะ เธอเป็นคนสวยมาก รูปร่างดี การศึกษาดี ชาติตระกูลดี อายุก็ไล่เลี่ยกันค่ะ เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อกันสุดๆเลย ทุกครั้งที่พบกัน จ๊อบจะสังเกตเห็นว่าเจ้าสาวของเพื่อนสนิท จะแต่งกายหรูหราค่ะ มักมีผ้าคาดศีรษะทอดยาว ระมากับผมที่ดำขลับยาวสลวยเสมอๆ เรียกว่าแต่งกายได้เก๋ไก๋สไลเดอร์ สมกับที่เป็นดีไซเนอร์มากๆเลย ทั้งสองคบหากันมานานถึงสองปีแล้วจึงตัดสินใจเข้าประตูวิวาห์ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ทำให้ชีวิตคู่ พังทลายลงเพียงชั่วข้ามคืน หลังวันแต่งงานของคู่นี้เพียงสัปดาห์เดียวนะคะ แม่ของคุณหมอคนนี้ก็ขอร้องให้จ๊อบเดินทางไปหาเร็วกว่าที่ตั้งใจไว้ บอกแต่ว่ามีเรื่องด่วน เมื่อจ๊อบไป แม่ของคุณหมอพาจ๊อบไปที่โรงพยาบาลค่ะ และเมื่อจ๊อบเห็นสภาพเพื่อนสนิท ทำให้จ๊อบตกใจมาก คุณหมอนั่งอยู่บนรถเข็นคนไข้ ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง มองสนามหญ้าอย่างเหม่อลอย ไม่หลงเหลือภาพของนายแพทย์หนุ่มที่ทั้งหล่อและสง่างามเลย จ๊อบเข้าไปทักคุณหมอที่ตอนนี้กลายเป็นคนไข้จิตเวช เขามองจ๊อบด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แล้วเบือนหน้ากลับไปมองสนามหญ้าเหมือนเดิม ต่อไปนี้คือคำบอกเล่าจากปากของแม่ของคุณหมอค่ะ แม่เล่าว่า ราวๆตีสามของคืนส่งตัวเข้าห้องหอ คุณหมอวิ่งออกมาจากห้องหอในสภาพท่อนบนเปลือยเปล่า และมาคุกเข่าส่งเสียงลั่นแต่คำว่าไม่จริง ไม่จริง อยู่ที่โถงทางเดินหน้าห้อง คนในบ้านจึงช่วยกันพาเขาไปสงบสติอารมณ์อีกห้องหนึ่ง แม่ของเขาจึงรีบตรงดิ่งไปยังห้องหอค่ะ เพื่อถามสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าสาว แต่เมื่อแม่เปิดประตูเข้าไป แม่เห็นเจ้าสาวฟุบหน้าร้องไห้อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง เธอเงยหน้าขึ้น แม่ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น เจ้าสาวแสนสวยคนนั้นกลายเป็นหญิงศีรษะล้านเตียน เส้นผมที่ดำขลับยาวสลวยหายไป หลงเหลือเพียงขนบางๆอยู่บนหนังศีรษะ ฟันที่เรียงสวยงามก็ไม่เหมือนเดิม กลับเห็นแต่เหงือกสีชมพูเกือบทั้งแถบ แม่ของคุณหมอได้แต่นั่งฟังสิ่งที่พรั่งพรูออกมาจากปากของเจ้าสาว เธอเล่าว่า เธอเคยได้รับอุบัติเหตุรุนแรงเมื่อตอนเป็นวัยรุ่น ส่งผลให้เธอมีสภาพนี้ตลอดมา เธอเองไม่ได้คิดจะหลอกหรือปิดบังคุณหมอเลย แต่ทุกครั้งที่คิดจะบอกเรื่องนี้ ความกลัวที่จะสูญเสียคุณหมอไปทำให้เธอเปลี่ยนใจที่จะบอกเรื่องนี้ตลอดสองปีที่ผ่านมา เธอคิดเข้าข้างตัวเองตลอดมาว่า คุณหมอรักเธอมาก เขาต้องรับในสิ่งที่เธอเป็นได้สิ แต่เธอคิดผิด เมื่อเล่าถึงตอนนี้ จ๊อบพูดกับพี่ว่า เธออาจจะลืมไปว่าคุณหมอเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ และต้องการได้รับสิ่งที่สมบูรณ์แบบในชีวิตเท่านั้น คงด้วยเหตุนี้คุณหมอจึงไม่อาจก้าวข้ามสิ่งที่ผิดหวังในครั้งนี้ได้ แม่ของคุณหมอบอกว่า เจ้าสาวชั่วข้ามคืน เอาแต่พร่ำพูดตลอดมาว่า เธอผิดเอง เธอเป็นต้นเหตุให้สามีที่เป็นนายแพทย์มือหนึ่ง กลายเป็นคนไข้จิตเวช จ๊อบบอกพี่ว่า เมื่อเขานึกไปถึงตอนที่ได้พบเจ้าสาวของคุณหมอ เขายอมรับว่าเขาดูไม่ออกเลยว่าเธอมีผมปลอมและฟันปลอม แต่ในวิกฤตก็ยังมีสิ่งที่น่าชื่นชมค่ะ เจ้าสาวคนนี้ไม่ทอดทิ้งสามีที่รักษาจิตเวชเลย เธอดูแลคุณหมออย่างดี และยืนยันว่า เธอยินดีจะหย่าให้คุณหมอเริ่มต้นชีวิตคู่อีกครั้งกับคนอื่น หลังจากที่คุณหมอหายดีแล้ว และสิ่งที่น่ายกย่องอีกอย่างคือ ครอบครัวของคุณหมอ ปฏิบัติต่อเจ้าสาวคนนี้อย่างดีในฐานะลูกสะใภ้ ไม่ได้แสดงท่าทีรังเกียจรังงอนหรือโกรธเธอเลย ทั้งๆ ทที่ทุกคนต่างก็มีบาดแผลในใจด้วยกันทั้งหมด พี่กับจ๊อบเลยคิดไปว่าไม่แน่นะ เมื่อคุณหมอหายเป็นปกติ อาจจะมองเห็นความงดงามในจิตใจของภรรยา จนมองข้ามเรื่องสังขารของร่างกายไปเลยก็ได้ หรืออย่างน้อย แม้จะหย่าร้างกัน พี่เห็นว่าเธอคนนี้เป็นเพื่อนแท้ของคุณหมอไปได้ตลอดชีวิต แม้เธอจะผิด แต่เธอก็พยายามรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ถ้าเรามาคิดคำนึงถึงหลักธรรม อย่างที่เราทราบกันว่า สังขารคือสิ่งที่ไม่เที่ยง แม้สังขารจะไม่ได้บกพร่อง เพราะเหตุปัจจัยอื่นใด เราก็หยุดยั้งความโรยราตามกาลเวลาไม่ได้ และถ้าเราใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกับใครสักคน อุปนิสัยน่าจะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมชีวิตคู่ให้ยั่งยืนได้มากกว่าอะไรทั้งหมด พี่ขอส่งท้าย อี พี นี้ด้วยโอวาทธรรมในสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ความว่า เรื่องกามเป็นเรื่องที่ต้องดิ้นรน เรื่องกินเป็นเรื่องที่ต้องแสวงหา เรื่องเกียรติเป็นเรื่องที่ต้องแบกไว้ เมื่อมีเกียรติมาก ภาระที่ต้องแบกเกียรติ เป็นเรื่องใหญ่ยิ่งของมนุษย์ ผู้หลงตนว่าเจริญแล้ว มนุษย์ส่วนใหญ่มักวุ่นวายอยู่กับเรื่องกาม เรื่องกิน และเรื่องเกียรติ จนลืมนึกถึงสิ่งหนึ่ง ซึ่งสามารถให้ความสุขแก่ตนได้ทุกเวลา สิ่งนั้นคือดวงจิตที่ผ่องแผ้ว และเช่นเคยนะคะ พี่ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังที่มีจิตศรัทธานำข้าวของเหลือใช้ในสภาพที่จำหน่ายได้ไปมอบให้ร้านปันกัน ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะ ซึ่งกระจายตัวอยู่ตามห้างสรรพสินค้า โดยทางมูลนิธิเนี่ยค่ะจะนำเงินจากการจำหน่ายสินค้านี้ไปช่วยเหลือน้องๆผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษานะคะ อีกทั้งนำไปดำเนินงานโครงการต่างๆของทางมูลนิธิ ขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ